มีแจ่วซีฟู้ดแล้วก็หอย
อบหอยตำบักหุ่ง
เฮาไปซื้อเอาเนาะหอยอันนั้นมันก็สิมีหอยกระต่ายหั้นแหละหรือว่าหอยโข่งหั้นแหละเนาะ ก็ตำบักหุ่ง มีอันนั้นเนาะ อ่อม
ต้ม
อ่อมกบหรือว่าแกงกบหั้นแหละเนาะแล้วก็มีแจ่วซีฟู้ดแล้วก็หอย
อบหอยตำบักหุ่ง
เฮาไปซื้อเอาเนาะหอยอันนั้นมันก็สิมีหอยกระต่ายหั้นแหละหรือว่าหอยโข่งหั้นแหละเนาะ ก็ตำบักหุ่ง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสองแดนเมืองชนคือเก่าเนาะหลังจากที่ขึ้นมาแต่ไทยตะกาให้แล้วพี่น้องไทยตะกายังบ่ทันได้แล้วซ้ำพอดีมันก็ช่วยแหน่ แต่มีแต่ว่าสิไทยให้มันแล้วแล้วจังสิขึ้นมากินข้าวเพราะว่าหมักไทยให้เนาะพี่น้องเหมือนหมักไทยนะเขาเอิ้นว่าหยังก็โดนมันหักหั้นนะ บ่จัก ข้อข้อไทยให้แหละพี่น้อง
มันหัก
มันหักออกแล้วก็
ก็ว่าไทยฮักแล้วมันแล้วก็แล้วแล้วอ้อ
เออไทยหักหั้นแหละหมายว่าบ่เป็นเนาะทางเพิ่นบ่ปาก บอกจบไทยไหลมาหมด
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินกัน
แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็กินน่ะเนาะ อ่อมหอย หรืออบหอย
โอบโอบ
ไข่เห็นบ่เนี่ย
อือ
ไข่เยอะ
อ้าวคือบ่มีใหม่ เรือตำบักหุ่ง
เฮ้ยหมา
หาก็สิได้กินหอยหอยอันนี้เนาะ
ไม่ใช่หรอกกูสิกออกหอยนั่นนี่ นี่
นี่แกงกบ
อืมค่ะ ตำบักหุ่ง
เอาเหรอเป็นไง
ก็มันทีไหมครับอืม
นะเฮ้ยมากินดี
แซ่บบ่ลองดิ
ให้เก็บบ้านไง ตอน เริ่มให้ไว้ถ่ายคลิปนะพี่น้องเพราะว่าฝนตกแห้งผ้าก็แตก
นี่กระดาษบ่หนามันเนี่ย
เจอละ
ได้อยู่นะ
คือตัว
นี่
อย่าเป็นคือหอยสลีวังนะ
อืม ชี้มือแม่เนาะ
หอยมันสะอาดกว่าหอยสลีเนาะ
มันน่าเออมากินกับผมอ่ะเสีย
สลัดก็กินอยู่เฮือนแล้ว
ก็อยากหอย
ทำยังไง กินมาทีได้แสบ
อืม
เขาไปจอมทำไปแสบไม่แห้งหมด
อืม เดี๋ยวจะพักบ่มี
อืม
ถ้าลองโดดนะ
เป็นไง
อื
อืม
ม
อยากเป็นอย่างได้หอย
พอได้สิบ่เป็นอย่าง
หอยสลีเป็นอย่างนะ
เนี่ย
โอเคมื้อเนาะ
เจียวผสมเจียวค่ะ หวานผด
มาบีบให้อีก
มา
เอาออกมาได้ ยา
ไปเลย หอยสืบเติมสาวพันเนาะ
ยังไง เป็นกบ
Bisa yang ya.
ถ้ามาหุงกระแทกไม่ใช่แน่แท้
หมอเขา
ผสม
อืมแต่ว่าอยาก
กินข้าวเที่ยง
อะไรกันหน่อยๆเลย อะไร
อาสลับอะไรมาเนาะ แบบก็เห็น
น่าจะแซ่บ
น้ำหนังแผ่นนี่บ่
มาผักผักเลย
หอยหอยแสบนะ
อืมไม่ได้กินในแต่เฮิง
จะหอยเฉย
มันเฮิงแล้ว
หอยเฉยกินแล้วก็ข้างคอเนาะ
หาหกปีคือว่ามีเขาจะจับไปกินหอย
ผู้หญิงเนี่ยมีพี่กายนี่ไปได้เห็นนะ
เคาะเขาออกได้ไหม
ปีนาในมดมันไข่เขาเอาก่อนละ ป้าเถอะ
ยัง
อืม
มีทางถือมาเลย ทางขายมา สั่งอย่างเดียวแหละ
ได้มัน
หอยมันก็เป็นย่าง
อาหารบัดหน้าแกงโกก
เครื่องกกข้ามหง
อืม ไปเบิ่ง อืมหอย ได้เติบได้ แบงสลัดก็ได้เติบ
หมอกันยัง
น้ำหมอยังยังวะ
อืม
เอาฝึกเอาหมดแล้ว กินกินมันอิ่ม เมื่อกี้ทงหาพันหอยเนี่ย
มันอืดเดี๋ยวนี้
เนี่ยก็อึดเลยเนาะ
อืม
อ่า
หอยเชอรี่เนี่ยเก็บให้กันซื้อของฮะ
ทิม
เนี่ยนี่มัว ใช่แต่คันต่อไปเขาจะห่วงอยู่หน้าเขา
เนี่ยมั้ย
อืม
นอนนอนนอน
เขาคืออีกอ่ะ เขาอยู่ในไก่หน้าเขาไล่เขาเห็นเขากับบ่อยากแล้วคนอื่นเขาก็ยาก คุณบอกหุงฮะ อืมแต่พอดอกจังนัว เป็นไร
นะ
อย่าเล่าอย่าเล่า
ใส่ขิงเงี้ย เนาะ
ไพ่ไพ่ก็มาว่าพี่น้องค่ะ ลูกบ่ทนเขา
เอาครับ
เออเออ อืมเป็นอย่างหน่อย
ยาว
ทำยังไง
มันว่าเขากินมันทั้งสีเขาเขาไม่บ่ได้ออกเขาก็ไปเลย
ครับ
จะได้เลย
ฮะ
อืม
เขาคือหาตรงดำเอาเต่าออกแล้ว
หอยไปแล้วอ๋อ
อืม
เรื่องห้องสื่อมัน
หอยโขง
หอยไปเก็บคืนนี่นี่ ประเด็นตืมนี่ น้ำมันลายเลย เก็บบ่ได้
บนน้ำหนัก
เดินแต่รุ่นลงถีบเอาส่งเอิ้นอยู่ ไปผู้เดียวกัน
ตลอดดอกตลอดดอกเข้าไปกับอย่างเอิญดอก
เอ้า
อืม
จะเบิดนาฬิยางไปยังบริหารเลย
อืมเออ
มักที่
เบ็ดเข้าป่ารีบๆ
บอกเป็นภาษาไทยบ่
อืม
เป็นไงใช่ไหม
เอิญเขาสั่งนะสั่งในแบบนี้ค่ะ อันหน่วยหน่อยเด้ออย่าอันหน่วยใหญ่คนละคนก่อน เขาเลยจะหน่วยใหญ่
ที่มีบ่เหลี่ยงเหลี่ยงนะหอย
อย่างหลังเขาก็สือเลยเนาะ
อืม
คันแกล้งฮะ ง่อยๆไปได้
แกงใส่หน่อไม้คือสิขาเนาะ
อืม
ลำหัวกระแหะ
อืม ครับ
เขาก็นอกไป
เรื่องให้เสียประกาศข่าว
ให้บริบอกค่ะ ไปเลย
ตอนนี้เสียจากขีบอยู่ในเหือดแล้วก็กินข้าวนะพี่น้อง เพราะช่วงนี้ฝนตกออกเหือดออกออกก็ถ่ายคลิปที่ชอบรันเนาะ
มา
ทางกับเปื่อย ฝนตกสี่มื้อเลยแห้งๆน้ำก็เต็มกลางหายกลางหน้าขึ้นลงโก้งไปเลย
คนเหลืองตกคือตกคือมือพ่นค่ะเลย
มันจะผิดหรือบ่
อืม
สี่หมื่น
ก็จะไปเยี่ยงกบขึ้นนี่ก็ได้ได้ลุงโกงเอามาปะปอกเอามาให้สามโต ใครบางนายยังกบขึ้นนี่นะ หายังวะ
ของการนำเถอะ
จัง
เงี่ยงตำหนาม
มันยังกบไปหยอกกบ
นี่นั่นเลยนะ อันไหน
เป็นอะไรก็ดีบแล้วเสียงงงมา
โอ้
รีบรีบไปยังไปยังกบ แต่งงด้วยเสียโขง
โห สงู
น้อง dream กับมือวัน เออมืออื่นนี่ก็ไปร่วม
อืม เสียงกบครับประหาร
หัวพูดนี่ก็เซ็ง เจ้าจีได้ที่เท่าไหร่
ที่ต่อไปก็เออที่ต่อไปก็โดนเซ็งโดนเซ็งแล้วก็ไทยหน้าหุด ไทยหุดหน้า
ตกกาก่อนใครโหด
เท่าไหร่ละ
มันกูก็บักโดนลายอะไรกูเนี่ยแล้วจะลาย
เป็นเหรอ
เดิมอิ่มไหม
คนไทยแต่ว่าที่พญานาเกิด เป็นเนี่ยที่ละพัดเขาปลูกเหรอ
ให้ให้กระยับไม่เป็นค่ะ ปกติสีหวานมั้ง
อ่ะ
อืม อย่างเที่ยวของกิน
นะฮะรับจ้างดำนา
ฉันดำนาเองเลยว่า
แถวถงช่าง
จำที่ จำที่ใหญ่คนดำหน้าได้เป็น
สังเกตก็คืนไปมาปะ
ลูกใช่ละ กินหอยคือบ่มาจักเถื่อบ่บ่เจ้าว่าเอาหอยกินที่ถ้วย
กลับมา
อืม
บ่เห็นดอก
เฮ้ย
อันเนี้ย แกงกบก็แซ่บ แต่เนี่ยแซ่บๆไอ้งอเก็บบริป้าไม่จิ้ม
ให้ก็มาหอยบัดนะ
ไม่ไปให้คุณเนาะ
เอาเลย
อันนี้ผมกินจะบ่เอิ่งปลาลูกขึ้น
โอ้ยไหม
เด้อปลุงกินข้าวกับน้อง dream
น้อง dream ก็เมื่อย กินน้ำอยากขาวแห้ง ลอยน้ำอยู่กลางหน้าพอ
ให้
กินบ่ได้บรรยากาศ
เป็นได้
โอ้หัวโคก
มันเปื่อน
เอามาแล้วไม่หอย ลังค่ะ
เขาจนมืด
กินหอยเขาย่างกินนางเขามืด
กินมาให้เขาหน่อยเดียวเนาะมาไหม
กินให้มันอิ่ม กินแบบจนแบบว่า จะบ่อยากอีเลยได้เนี่ย
แล้วก็ย้าย
คือใจได้บ่กิน
ทำยังไงเลย
มาแล้วมาดูน้องดิ
ทำตาสวนดู
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
คาสสี
อืม
ตัด
ทำยังไง
อืม
โอ้บ่ออก
โยกิน
อืมยังกับเขาปะอยู่
เผ็ด เออ
ฮะ
ที่ได้ขี่มาเลย
อร่อยมันเป็นถุง
มันงอกเนี่ยมาเอ้ยขอขึ้นขอคืน
เขาขึ้นมันได้เติบเลยนะหอย ได้ชอบเลยนะ
มันแล้วก็เอามา ก็ได้กระทั่งหนึ่งพวก
เราขึ้นมาสามตาเพื่อน
เทียบมันจะได้แช่ มันอาจจะชอบแช่
มัน มันนี่ก็ได้หกธงเหรอ
ผมก็หกสิบ
อันนี้ลงเลย
พอละ
เอ้า
อิ่มค่ะได้ไหม
คิดคิดเลยเลย
มันหวานอะไรคือว่า ไอ้ค่ะ
คิดแล้วไหม
ข้าวนี่เข้าไปเผากาไว้ถ้าไปเผากาต้องมีแต่กาแล้วสิเผาเฮาเบิ่ง
คุณ
อิ่มบ่น้อง dream แสบบ่อิ่มบ่
แซ่บ
ก็สิจบคลิปเลยนะพี่น้อง
หมดจะเคลื่อนเลยกินหอย
แต่เกิดมาเคยได้กินจักเขือหอย ครั้งแรกวะนี่เขาเบิ่งคือสิครั้งแรกเขาเบิ่ง เวลามันสิทันแต่หอยเฉลี่ หอยจูบ
แถวเฮาก็มีแต่หอย ฝนตกนั่น
นี่นี่
อ่า
แล้วไปหาเก็บแถวนี้ได้ หกเจ็ดหน่วยพอเราหาเห็ดสาว ท้ายสุดนี้แสดงก็ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งโฆษณาแสดงเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาแสดงแสดงก็ขอบใจหลายๆแล้วก็สิได้จบคลิปเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แสดงเมืองชนนะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย